ได้
อ่า อันนี้เป็น
ถูแต่เช้าแล้วเนี่ยเย็บผ้าฝุ่น
อ๋อ อันนี้ อันนี้พี่พี่ถูไปรอบแล้วหนึ่งเหรอครับ
ถูไปแล้ว
โอ้เงามากเลยดูดิ ถ่ายออกมาแล้ว โอ้โห สะอาด โอ้ ไม่มีคราบ ไม่มีฝุ่นเลย
กวาด
อันนี้ อ๋อ นี่ที่ใช้อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับผม อ่า ตัวนี้ อ่ะ เป็น Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับ เวลาใช้เสร็จก็ อ่า สลัด สลัดทิ้งนะครับ แล้วก็หงายหน้าผ้าไว้แบบนี้นะครับผม อ่า พื้นเงามากเลยดูนะครับ โอ้โห ใช้สินค้าเจ้าของบ้านก็ใจดีด้วยนะครับ ให้ถ่ายน่ารัก โอ้โห พื้นสะอาดจริงๆครับ ไม่มีฝุ่นเลย โอเค งั้นขอบคุณมากนะครับพี่ สวัสดีครับครับผมอ่า อันนี้เรามาชม อ่า บ้านลูกค้านะครับ อ่า บ้านลูกค้า
พ่อก็อยู่บ้าน
นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สินค้ายังมีใช้งานอยู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นลูกค้าประจำใช้มานานมาก พื้นเงามากนะครับ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ อันนี้ใช้ Tiger Mop สิบหก นิ้วอยู่นะครับ เป็นลูกค้าของ Tiger Mop แล้วก็แนะนำลูกค้าให้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยมาดูแลกันประจำ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังต่อไปนะครับ วันนี้เข้ามาดูลพบุรีนะครับ สวัสดีครับ